สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2021 สำหรับธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันและมังกรวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบให้ใต้คลิป หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นหนนี้คิดถึงไรเดอร์เวทนะ เลยจัดให้เรียกได้ว่าทรงพลังแน่ๆล่ะนะ ฝากไว้นิดนึงตามคำเรียกร้องตอนนี้นะคะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะสำหรับเทียนหอมมงคลนะคะ เสริมพลังงานความรักนะ ก็จะมีเป็นเทียน rose quartz กลิ่น rose นะคะ แล้วก็เสริมเพิ่มพลังงานด้วยสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เป็นสมุนไพรที่เสริมพลังงานเกี่ยวกับความรัก rose quartz รวมถึงหิน rose quartz ด้วยนะ แล้วก็กลิ่นที่ 2 ก็จะเป็นนะคะ Lavender Amethyst ค่ะนะ ขึ้นชื่อในเรื่องของนำพาโชคลาภนำพารักแท้ ในส่วนของ rose quartz นั้นแน่นอนค่ะ เสน่ห์ดึงดูดความรักนะคะ ดึงดูดเนื้อคู่ soulmate นำพาความสุขความโชคดีในเรื่องของความรัก รายละเอียดต่างๆอยู่ใน Instagram แอดมินแนบไปให้ใต้คลิป แล้วก็ติดต่อแอดมินได้ใน LINE แอดใต้คลิปนะคะ ตามคำเรียกร้องจัดให้แล้ว แล้วก็ ราคาเช่าเทียน หินมงคลเนี้ยสัมผัสจับต้องได้จริงๆ ตั้งใจทำด้วยใจนะ เราไม่ได้ทำเป็นการค้า ทีนี้ ฝากไว้นิดนึงนะคะ วิธีการใช้งานก็คือง่ายๆนะคะ ทำไมถึงตัดสินใจใช้ขวดเล็กประมาณนี้ เพราะว่า เวลาที่เราจุดอะค่ะ เราใช้เวลาอยู่ประมาณสัก10นะคะ หรือ 15 นาทีเนาะ แต่บางท่านอาจจะนานกว่านั้นได้ จุดเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานแล้วก็ดึงดูดนะคะ ในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะ ว่าในเรื่องของความเชื่อแต่ความเชื่อก็สามารถเคลื่อนภูเขาได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไม่เว่นเวอร์เสียเวลานะ ย้ำอีกครั้งนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน เดี๋ยวเรามาดู energy หลัก energy ตัวคุณตัวเขา ภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ สามารถรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชม และตามแบบของ Channel นี้นะคะ ขอทราบ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา สำหรับธาตุดินค่ะ พฤษภ กันและ มังกร เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Main Energy กัน Main Energy เป็น Five of Swords เหมือนคุณอาจจะตัดสินใจไม่ communicate no communicate หรือก่อนหน้านี้อาจจะตัดสินใจไม่ได้พูดคุยนะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคนของคุณแล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู energy ตัวคุณ energy ตัวเขาแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวเขาก่อนดีกว่าขอดู energy ตัวเขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะ energy โอ้เขาคิดถึงคุณพอสมควรนะ The Moon ขึ้นมีแต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาวนเวียนเต็ม อยู่ในความรู้สึกอยู่ในห้วงคำนึงตลอดเวลาหรือเขากำลังพยายามหาทางออก Justice คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลนะจ๊ะ เอาล่ะและ Page of Cup Reunion ค่ะขอดูตัวคุณหน่อย ตัวคุณ โอ้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะว่าถ้าไม่เป็นฝ่าย take action ฉันก็ไม่ take action นะจ๊ะประมาณนี้ Temperance แต่คุณก็เป็นคนที่ให้โอกาสคนนะเอาจริงๆธาตุดินอ่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเคทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดคิดนั่นแหละการตัดสินใจเว้นระยะห่างมันช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆนะ Strength ความรักความรู้สึกก็คงจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะไหนว่าอ่านดูให้นะ ขยับการ์ดให้ก่อนจะได้เห็นเต็มๆกันชัดๆเนาะ ขอ clarify ด้านหลังอีกสักนิดหน่อยเนาะ ดูสิโอเคโอเคเยี่ยมค่ะ Energy Reunion เยอะแยะเต็มไปหมดทีเดียวสำหรับธาตุดินนะ โอ้ การ movement แบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะ การเริ่มต้นใหม่โอกาสอีกครั้งหนึ่งในความรักมันค่อนข้างที่จะโชว์โดดเด่นมากเลยนะคะมองดูประเด็นโดยรวมนะคะเดี๋ยวผู้อ่านขออนุญาตเรียงการ์ดสักนิดหนึ่งเนื่องจากแอดมินเปลี่ยนมุมกล้องแล้วก็โต๊ะอ่านการ์ดนะคะมันก็อาจจะต้องมีการทำความคุ้นชินนี่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เห็นแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยละกันผู้อ่านใส่ใจความรู้สึกของทุกท่านจริงๆอ่ะต่อ Energy หลักออกมาบอกว่าในเวลานี้คุณอาจกำลังคิดทบทวนหรือตัดสินใจแล้วล่ะว่า น่าที่จะยุติการสื่อสารไปสักระยะเนาะคำว่าสักระยะ เพราะว่า Five of Swords ออกบอกว่ามันอยู่ในห้วงเวลาของการตัดสินใจดูสถานการณ์ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันไม่ได้ตัดซะทีเดียวเลยนะคะ แต่ตัวคุณเองนี่แหละเป็นฝ่ายที่อาจจะตัดสินใจนิ่งเงียบไปก่อนแล้วก็รอดูท่าที เพราะก็เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่แหละ มองดูภาพรวมทั้งหมด Energy เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ลงตัวเลยนะคะ คุณอยากที่จะสื่ออีกอย่างต้องการที่จะได้ต้องการคำตอบจากเขาอีกอย่าง แต่ว่าตัวเขาเองน่ะอาจจะให้คำตอบในแบบที่คุณต้องการไม่ได้นะ ทีนี้ energy ในตัวเขาไหนดูหน่อย energy ตัวเขานะคะเป็น Moon นะคะ แล้วก็เป็น Justice นะ แล้วก็เป็น Page of Cups เขาคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาวนเวียนวนเวียนเต็มไปหมด Five of Swords มาบอกว่าบางท่านบางคู่นะ คุณอยู่ไกลกันด้วย มันค่อนข้างที่จะยากลำบากในการโฮในเรื่องของการสื่อสารนะ ทีนี้เขาเป็น The Moon นั่นหมายความว่าเขาใช้เวลาหนักมากในช่วงเวลานั้นคิดทบทวนในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ Justice คุณทั้งคู่บางท่านอาจจะคิดถึงเรื่องของการหย่าร้างด้วยนะสำหรับคู่ไหนที่เป็นคู่สามีภรรยา หรือว่าอาจจะเพิ่งหย่าแล้วห่างไปแล้ว ความคิดถึงทำงานแล้วก็เริ่มรู้สึกแล้วล่ะว่าเอ๊ะไอ้ที่ตัดสินใจไปเนี่ยผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า เพราะ Moon เนี่ยมันเป็นที่ของการคิดทบทวนนะย้อนหลังเรียกได้ว่า turn back time อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะคิดทบทวน ถ้าท่านใดไม่ได้เป็นเคสกรณีของคู่ชีวิตนะ ก็คือคนของคุณเนี่ยอาจจะไม่ balance ในความสัมพันธ์ในช่วงแรกเนาะคุยทีไรคุณก็จะต้องเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งคุณรู้สึกว่า โอ้ยไม่ match แล้วก็เหนื่อยประมาณว่าวางดาบแล้วนะ ฉันไปแล้วฉันหอบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างนะ หอบหัวใจ หอบความรู้สึกเก็บไว้กับตัว แล้วก็หยุดรอดูว่าเขาจะทำยังไงถ้านิ่งไปประมาณนี้นะ Energy ออกมาบอกว่าเขาก็จะเป็น Page of Cups แล้วค่ะ คิดถึงคุณนะคะ แล้วก็เริ่มอยากที่จะกลับมาปรับปรุงแก้ไขให้ทุกอย่างดีขึ้น Cup of Love ถ้วยของความรักความรู้สึกยังอยู่ในมือเขานะคะ นั่นหมายความว่าเขาคงจะยังไม่ปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ไปง่ายๆแน่ๆ แต่อย่างที่บอกว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ ทีนี้ Energy คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำและธาตุลมอย่างที่ป้าอ่านบอก ตัวคุณเป็น Knight of Swords แหมค่อนข้างจะหนักแน่นชัดเจนประมาณว่าถ้าคนนี้คุณไม่ได้เป็นฝ่าย take action คุณจะไม่ได้รับโอกาสใดๆจากฉันอีกแล้ว เพราะ Temperance ออกมาบอกว่าคุณให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่านะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน in and out on and off คือเรียกได้ว่าคุณให้โอกาสคนคนนี้หลายครั้งหลายหน เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ vice versa นะ แต่ energy มันอยู่ที่ฝั่งคุณก็อ่านตามนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ทีนี้ Queen of Pentacles ออกมาบอกว่าคุณคาดหวังให้ความรักนะคะ มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เข้าอกเข้าใจแบบสบายใจอะแบบไม่มีดราม่าแบบที่เขาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยได้ว่า ไม่ใช่ว่าวันนี้ดีแล้วพรุ่งนี้เปลี่ยนไปอีกมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการสิ่งต่างๆเหล่านั้น ในเวลานี้ Temperance และ Queen of Pentacles คุณโฟกัสที่ตัวคุณเอง โฟกัสที่เหรียญของคุณ โฟกัสที่ใจของคุณ คุณพยายามดูแลรักษาความรู้สึกของตัวคุณเอง ให้เข้มแข็งอยู่เสมอและเขามองเห็นคุณนะคะ เขามองเห็นสิ่งเหล่านี้จากตัวคุณด้วย ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่กลับมาเขาอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ที่จะมีคุณในชีวิตก็เป็นไปได้ เขาจะ take action ยังไง outcome นะคะ เป็น strength แน่นอน ความคิดถึงทำงาน ความรู้สึกความรักนั้นยังคงอยู่ตรงนี้นะคะ คู่กับ energy หลักของคุณทั้งคู่เลยก็คือเป็น Nine of Pentacles กลับมาอีกครั้งแน่ๆ พร้อมกับขอโอกาส ขอการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ขอปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้ ดินด้วยกันด้วยก็ได้ แต่ energy เหมือนจะเป็นลมกับธาตุน้ำค่อนข้างสูง ตัวคุณเป็นยังไงคะ ตัวคุณเป็น King of Cups นะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะให้โอกาสถ้าเขามาดี ต้องบอกว่าแบบนั้น ถ้าเขามาดีมาในแบบที่คุณต้องการที่อยากจะให้เขาเป็น ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการ หยิบยื่นโอกาสให้พูดคุยให้ชัดเจนอีกครั้งว่าตกลงจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเป็นไปที่ทางไหน ปรับเปลี่ยนการพูดคุยการสื่อสารสมัย Energy โดยรวมทั้งหมดเกิดจากตัวคุณทั้งคู่ล้วนๆนะคะ ยังไม่ได้มีเรื่อง Third Party หรือคนรอบข้างเลย ดังนั้นพยายาม manage ความสัมพันธ์ให้ดี บางท่านเป็น long distance คุยกันมาค่อนข้างนานแล้ว คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆล้าๆ มันมีเกณฑ์การจะต้อง renovate พูดคุยนะคะทำข้อตกลงในการพูดคุยกันใหม่ ความสัมพันธ์มันก็สามารถไปต่อได้เพราะ Eight of Swords มันคือโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ และปฏิเสธไม่ได้เห็นไหมคะอู้ energy ของ soulmate ยังอยู่ตรงนี้ การรอคอยการได้เจอกันอยู่ตรงนี้ แล้วทุกอย่างมันจะดีค่ะ เพราะเป็น Six of Wands นะ มองดูบางท่านน่ะเหมือนไป long distance แล้วอยู่ไกลกันเนาะ บางครั้งยิ่งคุยยิ่งไม่เข้าใจไงนอยไง ไม่รู้ใครเป็นฝ่ายนอยนะ อาจจะมีการน้อยใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอบช้าล่ะ ตอบ late อะทำไมตอบไม่ดีตอบน้อยอะไรอย่างเงี้ย เอาคุยกันให้ดีก่อน ตกลงกันให้ดีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ ประเด็นจากความไม่เข้าใจ ความรู้สึกและความ sensitive ล้วนๆ มองดูมันไม่ได้มีเรื่องมือที่3นะผู้อ่านก็อ่านไปตามนี้ ได้โปรดอย่าบังคับให้อ่านนอกเหนือจากการ์ดนะ ถ้ามันไม่ใช่ไม่ตรงกดผ่านไปเลยนะจ๊ะ คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนั่นเองนะอ่ะสรุปมีการ reunion เกิดขึ้น มีการเริ่มต้นนะคะ พูดคุยกันอีกครั้ง กลับมาปรับความเข้าใจ ความสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดีนะ มี energy ของ engagement ด้วยนะ energy เนี้ยคือ engagement แหละ แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นแหมคนเรา มันง่ายๆกันซะที่ไหนฮะ ถ้าง่ายก็แต่งงานกันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว ใช่ปะล่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ว่า Romance Angel นะ มีอะไรอยากที่จะบอกคุณค่ะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณในเรื่องราวความรัก ระหว่างคุณกับเขา เอาละค่ะ อู้ Energy Soulmate เห็นไหมคะ อย่างที่พ่ออ่านบอกแหละ คนคนนี้มี Energy ของความเป็น Soulmate ดังนั้น Soulmate มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้ว ที่คุณจะฟันฝ่ากันไปได้ มันก็จะต้องมีการพิสูจน์ความรัก ระยะทางนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมคะ True Love อยู่ตรงนี้ คุณทั้งคู่สามารถพัฒนากลายเป็นรักแท้ ที่คุณทั้งคู่เฝ้าหวังเฝ้ารอคอยได้ แต่อย่างที่พ่ออ่านบอกเนาะ ความสัมพันธ์มันจะต้องเกิดจากคุณทั้งคู่แหละ ปรับทุกอย่างให้มันลงตัวและชัดเจนนั่นเองนะจ๊ะ Angel of Answer มีอะไรอยากที่จะบอกคุณคะธาตุดิน อ่ะไปดูซิChoose the new direction เอาล่ะ คุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือหาหนทางใหม่ๆ ในการ communicate กันให้ดีกว่านี้ ให้ความรักความสัมพันธ์อ่ะมัน connect นะ เชื่อมต่อแล้วก็ลงตัวกันให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าในเวลานี้ not the right time นะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอยู่ไกลกันอยากจะเจอกันเร็วๆ อยากจะให้แผนทุกอย่างมันไม่สามารถเร็วได้ขนาดนั้น ก็ขอให้รู้ไว้ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะต้อง ไปถึงฝั่งในเรื่องของอนาคตเนาะ แต่ว่าณวันนี้ถ้ามีเกณฑ์การพูดคุยการสื่อสารเนาะ บางท่านอาจจะในเร็วๆนี้เพราะ not the right time ออกบอกว่าอาจจะต้องให้เวลาอีกสักระยะก็ได้ อาจจะนับจากนี้1อาทิตย์ 1 เดือนมีเกณฑ์การได้กลับมาพูดคุยกันแบบนี้ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะ1วันจบคลิปนี้ก็ได้มาพูดคุยกันก่อนหน้านี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเนาะ ทั้งคู่ก็ต่างมีอารมณ์นะ เมื่อหยุดพักไปแล้วความรักความคิดถึงทำงานนะ นับจากนี้ก็คงมีเกณฑ์การได้ พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในเรื่องของความรู้สึกระหว่างคุณสองคนนั่นเอง เอาล่ะ ขอคำแนะนำ ขอข้อความจาก Universe หน่อยนะว่ามีอะไรอยากที่จะบอกคุณค่ะ เอาล่ะ Energy ออกมานะคะว่า สิ่งที่คุณจะต้องทำนะหมายเลข 14 นะเป็น Energy ของ World มันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนับจากนี้คือการเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนแปลงการสื่อสาร เปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยในเรื่องราวของความรักนะ โดยเฉพาะบางท่านผู้อ่านมองว่าก็เหมือนว่าน่าที่จะเป็น long distance นะคะ การเปลี่ยนแปลงก็จะนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิต นำพาหนทางใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ไปต่อได้ บางท่านนับจากนี้มีเกณฑ์การเคลื่อนย้ายหรือโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะ หลังจากที่กลับมารียูเนียนแล้ว มองดูคุณจะต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนับจากนี้ด้วย เตรียมรับมือให้ดี แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ก็ขอให้คุณดูแลตัวคุณเองให้ดี แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคาดหวังอะไรใดๆทั้งนั้น มาก็คุย ไม่มาก็ move on ก็แค่นั้น คิดให้มันง่ายๆ สบายใจเข้าไว้ มันไม่ง่ายหรอกเนาะแต่ว่ามันคุ้มค่าถ้าคุณสามารถปรับ mindset ของคุณให้กลับมารักตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้นในหนทางที่รักตัวเองนะจ๊ะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ